เอาสนามาเขาเดี๋ยวเขาสิแบ่งให้เจ้าเด้อนี่เงินพันไป หนึ่งสองสาม โอเค เอาแล้วสิเมื่อนอนเหรอวันตี สูนไหนอีแพ้วผ้าแล้วมันขึ้นมาเลิกแท้มาสั่น ชื่อได้ว่านอกกู ดวงตะเวนส่องแสง แต่อายแต่เศร้า และกินฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้ จากตะเวนจังใดอยากกินตอนน้ำไปเอามาเปิดมาโมงมาสุดมาแค่อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงนาแล้วไปละนะคำแพง อย่าลืมเด้อกันตาเสียงน้อยไปบนไปแทนปากนอแดงนักอาสิเสียงโอนละ อาจัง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  อาจัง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  แค่อยากมาหาเจ้าแห่งสิแสดงจากได้ที่อาสวนไปหาน้องไปกับพ่อได้ไกลได้แค่เจ้าบ่มีไผเจ้าบ่รอแต่หาหลายเจ้าบ่มีทางไปหาน้องใหม่กับอายบ่ เด้อคำแพงสโล เมาหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ แค่อยากสิสวนเจ้าไปลงจงลงลาแล้วไปละนะคำแพง อย่าดื้อเด้อกันตาเสียบลอยไปบนไปแทนบางนอนแองนักเสียงโอน งัดทัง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  งัดทังงัดทังงัดทัง งัดทัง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  แต่อยากมาหาเจ้าแห่งสิแสดงจัง น้องเอาไปกับพ่อได้ไกลได้แค่เจ้าบ่มีไผเจ้าบ่รอแต่หาไผเจ้าบ่มีทางไปหาน้องใหม่กับน้องบ่ เด้อครับแห่อีกแล้ว อาทัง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 
ได้ดีแล้วเรียบร้อย
โอ้ยมาเจ้าของเลยกูลองจบ
เพิ่งงัดเพิ่งบ้องเนื้อหัวหน้าฉัน
ป้าจะขึ้นจับจูดให้แทบป้า อย่าลืมเอาหนูไปลงที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ซาอุบอก โอเค thank you very much. Welcome to Thailand. Okay, I love you.
ไปบ้านเจ้า
I want to you บังกะโลบัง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 
โอ้ย โอ้ย บอสเบ้าหยังกะว่าว่าถือ
นี่ยัง
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าจังซี่
ว่า
ฟรีลุงฟรีไฟฟ้าฟรีคอนดอม โอเค thank you พี่เธอ
เขาบอกคือนาริตะแท้ ขอบคุณค่ะทักทายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงวันนี้ต้องขอบคุณป่าเปียก79เอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงที่ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาให้กำลังใจ เขามาแล้วซื้อบัตรมาแล้วยังให้กำลังใจหนาเวทีอีกพี่น้องบ้านเขามีแต่ใจดีๆค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องมีคนอีสานคนยโสมีบอ
อ่ะคนชัยภูมิมีบอ ขอนแก่นดี อยู่ตายชุดจังหวัดรอโลดพระเจ้านี่ ห้องอยุกากาก
เฮ็ดได้ก่อน แล่แลมแล้วก็หมูเด้งมันเราวังไหนเฮ้ยหมูเด้ง
หมูเด้งนี่มาเด้งมาเด้งเลยหมูเด้งมาเด้งมาเด้งเลย
อ้าวบอหลายล่ำหลายๆลองเพลงหลายๆสู่พี่น้องฟังค่ะผลงานเพลงแม่เซลฟี่ขึ้นมาเลยนะคะช่วงแรกเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวหนูถือกล่องถ่ายให้เนาะเอาช่วงแรกให้ถ่ายเองก่อนเนาะมาแล้วคุณค่ะผลงานเพลงสาๆหนึ่งผลงานเพลงค่ะ